การปฏิบัติเนี่ยทุกคนผ่านอะไรมามากมายแล้วล่ะ ซึ่งมีนิสัยเป็นนักบวชอยู่แล้ว ถ้าไม่มีนิสัยเป็นนักบวชมันไม่ได้บวชหรอกเป็นขอทานมันก็ไม่บวช นักบวชเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาบวช ชาตินี้ชาติเดียวนะ บวชสะสมมานานบางคนก็เพิ่งมาสะสมบวชครั้งแรกก็มี ในภพชาตินี้ แต่บางคนที่บวชมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นอันนั้นครั้งแล้วนะมันก็เลยมีนิสัยเป็นนักบวชพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าอุปนิสัยปัจจโย ทุกอย่างนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยสะสมมาสร้างมา เรียกว่ากรรมนั่นเอง หลวงตาบอกว่าคนที่จะบรรลุธรรมเนี่ยมีอยู่3ประการ ซึ่งเพียบพร้อมด้วยสถานที่บุคคล และเวลา พระพุทธเจ้าท่านพระองค์ถึงพยากรณ์ได้พึ่งท่านเป็นสัพพัญญูท่านรู้ว่าคนไหนจะบรรลุธรรมตอนไหนนั่นแหละประกอบด้วยเพราะว่ามันมีเวลาของมันอยู่ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสรู้ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันคือสถานที่นะ อย่าจะเข้าใจผิดว่าที่จริงท่านก็ตรัสรู้อริยสัจสี่เหมือนกันแหละแต่ว่าพูดถึงว่าสถานที่ เห็นไหมเหมือนพระพุทธเจ้าองค์นี้ตรัสรู้อยู่ที่ต้นศรีมหาโพธิ์บางองค์ก็ตรัสรู้อยู่ต้นมะม่วงต้นแคฝอยเห็นไหม ต่างก็เป็นสถานที่ของตัวเองที่เคยบำเพ็ญมา สถานที่เวลาและบุคคล จะประกอบกันทั้งหมดเลยแม้แต่พวกเราก็เหมือนกัน การบำเพ็ญภาวนาเพื่อจะบรรลุธรรมนี่ถึงเวลามันเป็นเอง การภาวนาเนี่ยเหมือนแม่ไก่ ฟักไข่ กกไข่ให้สม่ำเสมอแม่ไก่ไม่ได้เอาปากไก่ตัวเอาตัวเองไปเจาะไข่นะ ถึงเวลามันเจาะออกมาเอง แต่ที่ไข่มันเน่านี่คือมันโดดรังบ่อย <laughs> มันไม่สม่ำเสมอ เพราะมันก็เหมือนกัน ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำแบบโง่ๆอะ ทำแบบฉันทะคือพอใจที่จะทำไปเรื่อยๆไม่ได้ปรารถนาจากอะไรหรอกแต่เมื่อถึงเวลามันก็จะบรรลุเองหรือเจาะเปลือกไข่ออกมาเองนั่นเอง เพียงแต่อย่าไปโดดออกจากรังบ่อย <laughs> ให้โกกไปเรื่อยๆ เหมือนหลวงตาอุปมาเหมือนกับเขาไปทอดแห ถูกปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยปลาช่อนเนี่ยหมายถึงจิต แหนั้นเหมือนกับศีลสมาธิปัญญาเหมือนกรรมฐานความเพียร เราก็เหยียบตีนแหรอบซะ แล้วก็มานั่ง ดูมัน อย่าเพิ่งไป รีบไปตะครุบมันนะ เดี๋ยวมันพลิกออกมาได้เลยนะ แรงมันยังเยอะอยู่ เห็นไหมบวชใหม่ๆจิตมันจะป๊อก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  เหมือนเราเอานกคุ้มรู้จักนกคุ้มไหม จับมาใหม่ๆใส่กรง เราจะเอาอาหารเอาเหยื่อให้มันกินมันก็ป๊อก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 มันอยากออก จิตเหมือนกัน บวชใหม่ๆเนี่ยเราไม่เคยถูกบังคับไง ไม่เคยขัดมันไง ไม่เคยขังมัน มันก็จะดิ้นรนหาทางออก ถ้าแหไม่ขาดนะ แหเป็นล้านล้านตาเนี่ยขาดตาเดียวมันสามารถออกได้ ไอ้ปลา จิตก็เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยให้มันไปปรุงแต่งอะไรสักอย่างเนี่ย เพราะหลวงตารู้ดีว่าทำไมถึงรู้ดี เพราะมีประสบการณ์ เมื่อก่อนเนี่ย หลวงตาบวชทำไมต้องสึก เพราะหลวงตาไม่รู้ไปปล่อยให้แหมันขาดตาหนึ่ง มันหาเหตุผลออกได้เลย โดยเฉพาะมันมีทรัพย์มีสมบัติ มีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสึก เพราะมันมีสมบัติมีอะไรมีอะไรคล้องอยู่ตรงนั้นแหละคือตาแหขาดมันก็เลยไป ทีเนี้ยหลวงตาบวชตัดสินใจบวชครั้งนี้เลยรู้ เลยไม่ให้แหขาด ก่อนจะบวชเข้านาคเนี่ยหลวงตาโอนออกหมดทุกอย่างเลยนะ ไม่ให้เหลือสมบัติแม้แต่ชิ้นหนึ่ง แม้แต่บ้านแม้แต่รถมีอะไรเนี่ยโอนออกหมดเลย นั่นแหละคือไม่ให้แหขาดอีกแล้ว <laughs> ไม่หาให้ทางมันออกว่ากงอย่างดีเลยทีนี้ พูดถึงถ้ามึงสึกไปมึงไม่เหลืออะไรแล้วนะ <laughs> อย่างเงี้ย นั่นคือคุมมันไว้หมดเลยเห็นไหม